คุณเคยคิดไหมว่ารถแทรกเตอร์เพียงหนึ่งคันสามารถเปลี่ยนวิธีการทำงานในไร่ของคุณได้มากแค่ไหน ลองจินตนาการถึงเช้าอันสดใสในทุ่งกว้าง เสียงเครื่องยนต์คำรามอย่างมั่นคงเมื่อคุณออกสตาร์ทงานวันใหม่ ล้อเหล็กขนาดใหญ่บดดินอย่างทรงพลัง ทุกการเคลื่อนไหวเต็มไปด้วยความมั่นใจและเสถียรภาพ รถคันนั้นไม่ใช่คันธรรมดาแต่มันคือ Case IH Farmall C รุ่นปี สองพันยี่สิบห้า รถแทรกเตอร์ที่ถูกออกแบบมาเพื่อยกระดับชีวิตของเกษตรกรยุคใหม่โดยเฉพาะ และวันนี้ช่อง Auto Pulse จะพาคุณไปสัมผัสถึงความพิเศษทุกจุดของมัน ทั้งเรื่องดีไซน์เทคโนโลยีเครื่องยนต์ความสบายระบบขับเคลื่อนและความปลอดภัยที่ก้าวไปอีกขั้น ในปี สองพันยี่สิบห้า นี้ Case IH ไม่ได้เพียงแค่ปรับโฉม Farmall C เท่านั้นแต่พัฒนามันใหม่ทั้งหมดให้เป็นรถแทรกเตอร์แห่งอนาคต รูปลักษณ์ภายนอกถูกออกแบบใหม่หมด กระจังหน้าโฉมใหม่ทรงเหลี่ยมแบบอากาศพลศาสตร์ที่ดูดุดันและแข็งแรง สีแดงเข้มอันเป็นเอกลักษณ์ของ Case IH ถูกเคลือบด้วยสารกันรอยและป้องกันสนิมที่ทนแดดทนฝน ตัวถังผลิตจากเหล็กกล้าคุณภาพสูงและผ่านการทดสอบการสั่นสะเทือนอย่างเข้มข้นมากกว่าพันชั่วโมง เพื่อให้มั่นใจได้ว่ามันพร้อมลุยในทุกสภาพแวดล้อม ไม่ว่าจะเป็นทุ่งดินเหนียวดินทรายหรือทางลาดชันตัวแชสซีได้รับการออกแบบให้มีจุดศูนย์ถ่วงต่ำเพื่อความมั่นคงในการขับเคลื่อน ทำให้ผู้ขับขี่รู้สึกมั่นใจในทุกสถานการณ์ ใต้ฝากระโปรงนั้นคือหัวใจสำคัญของ Farmall C สองพันยี่สิบห้า เครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบรุ่นใหม่ ที่มาพร้อมระบบหัวฉีดคอมมอนเรลแรงดันสูงช่วยให้การเผาไหม้เชื้อเพลิงมีประสิทธิภาพสูงสุด ให้แรงม้าสูงสุดกว่า หนึ่งร้อยสิบ แรงม้าและแรงบิดมหาศาลตั้งแต่รอบต่ำทำให้ลากจูงไถพรวนหรือขนวัสดุหนักได้อย่างง่ายดาย ระบบเทอร์โบชาร์เจอร์ให้การตอบสนองต่อคันเร่งที่รวดเร็วขึ้นกว่าเดิม ทำให้ผู้ขับรู้สึกถึงพลังที่ต่อเนื่องและไม่สะดุด ระบบระบายความร้อนใหม่ช่วยลดอุณหภูมิในขณะทำงานต่อเนื่องนานๆได้ดีเยี่ยมแม้อยู่ในอุณหภูมิสูงกลางแดดจัดในช่วงฤดูเก็บเกี่ยว การเปลี่ยนเกียร์ของ Farmall C สองพันยี่สิบห้า ลื่นไหลด้วยระบบเกียร์อัตโนมัติ Power Shift ที่สามารถปรับระดับเกียร์ได้เองตามแรงบิดและความเร็วของเครื่องยนต์ ช่วยให้การทำงานไม่สะดุดแม้ในขณะเปลี่ยนเกียร์ ระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อแบบอิสระสามารถกระจายแรงบิดไปยังล้อที่มีการยึดเกาะได้ดีที่สุดโดยอัตโนมัติ เพิ่มความมั่นคงในการขับบนพื้นดินเปียกหรือหล่ม ระบบไฮดรอลิกแรงดันสูงใหม่สามารถยกน้ำหนักได้มากกว่า สามพัน กิโลกรัมเหมาะสำหรับใช้งานร่วมกับอุปกรณ์ทางการเกษตรขนาดใหญ่ เช่นพานไถพ่วงหรือเครื่องพ่นขนาดใหญ่ ภายในห้องโดยสารของ Farmall C สองพันยี่สิบห้า ถูกออกแบบให้เป็นพื้นที่ทำงานที่สะดวกสบายที่สุดเท่าที่รถแทรกเตอร์เคยมีมา เบาะนั่งแบบ Air Suspension รองรับสรีระของผู้ขับขี่ได้อย่างดีเยี่ยม ปรับระดับได้หลายทิศทางเพื่อลดความเมื่อยล้า พวงมาลัยสามารถปรับเอียงได้ตามท่าทางของผู้ขับเพื่อความถนัดสูงสุด แผงควบคุมถูกจัดวางอย่างเป็นระบบ ใช้งานง่ายโดยไม่ต้องละสายตาจากงานตรงหน้า หน้าจอดิจิทัลตรงกลางคอนโซลสามารถแสดงค่าการทำงานหลัก เช่นรอบเครื่องยนต์ระดับน้ำมันความดันไฮดรอลิกและอุณหภูมิเครื่องยนต์แบบเรียลไทม์ เทคโนโลยีใน Farmall C สองพันยี่สิบห้า ก้าวล้ำไปอีกระดับด้วยระบบ Infotainment ที่เชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนผ่านบลูทูธและ ยู เอส บี ได้อย่างง่ายดายผู้ขับสามารถฟังเพลงรับสายโทรศัพท์หรือดูข้อมูลการทำงานของเครื่องผ่านแอปพลิเคชัน Case IH Smart Control ได้โดยตรงหน้าจอสัมผัสทำงานรวดเร็วและแม่นยำ สามารถอัปเดตซอฟต์แวร์ผ่านระบบออนไลน์ เพื่อให้มั่นใจว่าทุกฟังก์ชันทันสมัยและปลอดภัยเสมอ ระบบเสียงรอบทิศทางภายในห้องโดยสารถูกออกแบบให้ชัดเจนแม้ในขณะเครื่องยนต์ทำงานเสียงดัง ด้านความปลอดภัย Case IH ใส่ใจในทุกรายละเอียด Farmall C สองพันยี่สิบห้า มาพร้อมระบบเบรก เอ บี เอส สี่ ล้อเต็มรูปแบบและระบบควบคุมการทรงตัวอัตโนมัติช่วยป้องกันการลื่นไถลในทางลาดชัน กล้องมองหลังความละเอียดสูงช่วยให้การถอยหรือเชื่อมต่ออุปกรณ์เป็นเรื่องง่ายและปลอดภัย ไฟหน้าและไฟท้ายเลดให้ความสว่างมากขึ้นถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์จากรุ่นก่อนหน้าทำให้การทำงานในเวลากลางคืนมีประสิทธิภาพยิ่งขึ้น ระบบเซ็นเซอร์รอบคันตรวจจับสิ่งกีดขวางและส่งสัญญาณเตือนเมื่อเข้าใกล้วัตถุ ลดโอกาสเกิดอุบัติเหตุในพื้นที่จำกัด สำหรับเรื่องความประหยัด Farmall C สองพันยี่สิบห้า มีระบบจัดการเชื้อเพลิงอัจฉริยะ EcoFuel ที่สามารถปรับรอบเครื่องยนต์ให้เหมาะสมกับภาระงานจริง ลดการสิ้นเปลืองน้ำมันได้ถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์พร้อมระบบ Smart Maintenance ที่ตรวจจับการสึกหรอของชิ้นส่วนแบบเรียลไทม์และแจ้งเตือนล่วงหน้าผ่านหน้าจอหรือแอปมือถือ เพื่อให้เจ้าของสามารถวางแผนการซ่อมบำรุงได้อย่างเหมาะสม ลดเวลาหยุดทำงานโดยไม่จำเป็นและเพิ่มอายุการใช้งานของเครื่องยนต์ในระยะยาว ในด้านราคา Case IH Farmall C ปี สองพันยี่สิบห้า มีราคาประมาณ สองจุดหนึ่ง ล้านบาทไทย โดยสามารถเลือกติดตั้งอุปกรณ์เสริมได้หลากหลาย เช่นระบบ จี พี เอส สำหรับการขับขี่กึ่งอัตโนมัติ ระบบ Telemetry สำหรับติดตามข้อมูลการใช้งานจากระยะไกล หรือระบบเกษตรอัจฉริยะที่สามารถตรวจวัดข้อมูลดินและความชื้นได้แบบเรียลไทม์ คุณสมบัติเหล่านี้ช่วยให้การทำเกษตรมีประสิทธิภาพ และลดต้นทุนการดำเนินงานในระยะยาว เหมาะกับเกษตรกรยุคใหม่ที่เน้นความแม่นยำและการจัดการด้วยข้อมูลจริง สุดท้ายนี้ Case IH Farmall C สองพันยี่สิบห้า ไม่ได้เป็นเพียงเครื่องจักรสำหรับงานเกษตร แต่มันคือ คู่หูแห่งความสำเร็จ ของเกษตรกรยุคใหม่ทุกส่วนทุกระบบถูกออกแบบด้วยความเข้าใจต่อความต้องการของผู้ใช้จริง ทั้งความแรงความสบายความปลอดภัย และเทคโนโลยีล้ำสมัยรถคันนี้คือสัญลักษณ์ของความก้าวหน้าและความยั่งยืนในโลกเกษตรกรรมยุคใหม่อย่างแท้จริง และนี่คือทั้งหมดจาก Auto Pulse หากคุณชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องของเราเพื่อไม่พลาดรีวิวใหม่ๆเกี่ยวกับเครื่องจักรกลทางการเกษตรรุ่นล่าสุดจากทั่วโลก แล้วพบกันอีกครั้งในตอนหน้ากับรีวิวที่ลึกกว่าชัดกว่าและทรงพลังยิ่งกว่าเดิมขอบคุณที่รับชมครับ